สวัสดีครับผมนะจาก channel ในพามจะมาเปิดกล่องกันพลาตัวใหม่ให้ดูกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว part เสริม Takumi Studio ที่จะเอาไว้เล่นกับตัว Mastergrade Sinanju ver ova ที่เป็นส่วนที่จะทำให้ตัว Mastergrade Sinanju ของเราดูเท่มากขึ้น มีรายละเอียดมีความโค้งมนแหลมคมเพิ่มขึ้นละกันนะเอหน้ากล่องจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้บอกอะไรชัดเจนมากว่ามันคือ part เสริมของตัว sinanju แต่มันใช่จริงๆนะไม่ได้เอามาหลอกกันนะครับ ด้านข้างกล่องเขาจะเขียนว่าเป็น Science Fiction Model นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้อ่าของทางค่าย Takumi Studio เนี่ยเขาแปะไว้อยู่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ ด้านข้างบอกอะไรเราก็คือจะบอกแค่อ่าตามชื่อก็คือเป็น Science Fiction Model General Accessory มาพร้อมกับตัวโลโก้ตามปกติเลย อันนี้คือจะเป็นตัวหน้ากล่องที่เขาจะให้มาทีนี้มาดูในกล่องกันบ้างนะครับ
โอเคครับ
ในกล่องสิ่งที่เขาจะให้มามีอย่างแรกก็คือจะเป็นตัวคู่มือก็จะมีที่เป็นเอ่อโบชัวหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือที่เป็นเล่มๆแบบนี้นะ ข้างในก็คือจะบอกจำนวนแผงก็คือจะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แผง ซึ่งวิธีการประกอบเนี่ยด้วยความที่ว่าตัว Takumi Studio เนี่ย part เสริมกล่องเนี่ยมันจะเป็นตัว part เสริมโดยเฉพาะเป็นการอัพ detail ชิ้นส่วนเกาะโครงนอก เพราะนั้นวิธีการประกอบมันก็จะเป็นลักษณะที่เอาตัวโครงในเดิมนะครับมาประกอบเข้ากับตัวโครงนอกอันใหม่ละกัน อันนี้ก็จะประกอบไล่ๆไปนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเขียนอะไรเป๊ะๆมากนะครับ แล้วก็สังเกตแล้วก็ดูดีๆด้วยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันเป็นงานจีนนะครับ ก็เวลาประกอบก็ต้องระวังระวัง ซึ่งผมคิดว่าผมก็จะเอามาใช้แค่บางส่วนนะครับ แต่ว่าอย่างตรงส่วนโล่เนี่ยผมคิดว่าผมก็จะใช้ของเดิมเลยไม่ได้ใช้ของใหม่ อีกอันนึงก็คือจะเป็นตัว โบชัวแผ่นนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าชิ้นส่วนบางอย่างนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเขาออกแบบมาเข้ากับพอดีเป๊ะเลยนะ มันอาจจะต้องมีการตัดหรือมีการดัดอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสามารถที่ประกอบได้ หรือว่ามีลำดับในการประกอบที่เปลี่ยนแปลงไปนะ เพื่อให้มันประกอบได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สังเกตดูจากส่วน decal นะครับ เขาจะให้มาทั้งหมด สอง แบบก็คือจะเป็นแบบที่เป็น decal foil แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น decal foil แบบล็อกแปะก็เป็นแบบสีทองกับสีเงินนะ ก็เอาไปติดแค่บางส่วนเท่านั้น แล้วก็จะมีตัว water decal นะครับหนึ่งแผ่นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะ มันจะไม่มีตัวคู่มือในการติด decal นะครับ อันนี้ก็ลองสังเกต หรือว่าจะลองดูจากตัวคู่มือหลักของตัว Mastergrade Sinanju ver ova ทีหนึ่งก็ได้นะครับมาดูตัวแผงกันบ้างนะครับ ด้วยความที่ว่าแผงมีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะหยิบอันที่ดูเป็นไฮไลท์หรือสำคัญสำคัญมาให้ดูแล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างที่เป็นตัวแผง M ให้ดูนะครับ ถ้าเราดูโดยผิวเผินเราจะรู้สึกว่าโอเค มันก็คือตัวแผงโครงในปกติทั่วไป แต่สิ่งที่มันให้มาที่ Bandai เขาไม่ได้ให้แล้วกัน ก็คือว่าจะมีการแยกสีนะครับ ถ้าลองสังเกตเนี่ย จะมีบางชิ้นส่วนที่เขาทำการตัดสีเงินเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างตัวชิ้นนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการตัดสีเงินเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวแผง M ที่ให้มา สอง แผง ซึ่งทุกๆแผงละกันที่ผมสังเกตที่เป็นตัวแผงโครงในนะครับ มันก็จะมีการแยกสีลักษณะแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนที่เป็นของตัวแผง K นะครับ ซึ่งตัวแผง K เองเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยจะเป็นพวกชิ้นส่วนที่เป็นพวก backpack นะครับ backpack เองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนนี้ที่เขาแยกเป็นสีเงินออกมานะซึ่งมันก็ดูสวยดีนะครับสำหรับคนที่เอ่อไม่ได้ทำสีนะแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันก็ทำแยกสีมาให้เลยในบางจุด ซึ่งก็น่าทำให้เพื่อนๆที่ต่อดิบน่าจะมีความสุขมากขึ้นนะครับอ่ะยกตัวอย่างสักแผงหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นพวกแผงโครงในเหมือนกัน ที่เราจะรู้สึกเห็นว่ามันได้ชัดๆก็เป็นพวกช่วงเอวข้อฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังนะครับ แต่ว่านี่เห็นไหมเขาจะมีชิ้นนี้ที่เขามีการแยกสีตัดสีเงินพวกนี้มาให้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวแผงโครงในคร่าวๆที่เขามีการแยกสีมาให้เพิ่มเติมนะครับโอเค แผงถัดมานะก็จะเป็นแผงชิ้นส่วนของโครงนอกก็คือจะเป็นตัวแผง O ซึ่งเขาใช้มาทั้งหมดสองแผงเนี่ยทีนี้ตัวแผง O เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวแผงเองเนี่ยชิ้นส่วนตรงส่วนนี้จะเป็นตัวชิ้นส่วนตรงถังเก็บพลังงานด้านหลังตรง backpack นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันกับทางของ Bandai เขานะครับของ Bandai เองอ่าจะเป็นตัวแผง I แทนนะครับแผง I เนี่ยเขาก็จะให้มาแบบเป็นท่อเรียบๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของทางค่ายทาคุมิเองเนี่ยเขาจะให้มาเป็นลักษณะที่เป็นแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับแล้วก็มีรายละเอียด detail ที่แตกต่างกันละกันแต่ว่าก็นี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนแต่ละคนนะครับโอเคแผงต่อมานะจะเป็นตัวแผง A นะแผง A ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนโล่ละกันสิ่งที่อยากให้ดูเลยก็คือเรื่องของการฉีดสีหรือตัวเนื้อพลาสติกเองนะครับด้วยความที่มันเป็นงานจีนนะแบบแรกก็อาจจะไม่ได้คาดหวังละกันว่าเนื้อพลาสติกมันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเนื้อพลาสติกเนี่ยการฉีดพลาสติกก็ไม่ค่อยเห็นรอยฉีดพลาสติกเท่าไหร่นะครับในส่วนของตัวดีไซน์เองนะครับการดีไซน์เนี่ยตรงชิ้นส่วนโล่นี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เรารู้สึกว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันละกันแต่ถ้ามันเป็นของทาง Bandai เขาอ่ะอันนี้จะเป็นตัวแผง E นะครับซ้ายก็คือจะเป็นของ Bandai ขวาจะเป็นทาคุมินะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของตัวรายละเอียดที่เขาให้มานะครับแล้วก็สีเนี่ยผมมองว่าก็มีความแตกต่างกันอยู่นะเพราะฉะนั้นอาจต้องเลือกดูนะว่าเพื่อนๆชอบสีแบบไหนแต่ถ้าคนจะทำสีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแผงต่อมาจะเป็นตัวแผง N นะครับแผง N เขาจะให้มาทั้งหมดสองแผงนะซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะเป็นพวกปลายท่อต่างๆนะครับหรือปลาย booster ต่างๆที่เขาทำการแยกสีออกมาให้ดูแบบเป็นสี metallic แบบนี้นะครับก็ออกเงินเงินเหลืองๆนะแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจด้วยความที่ว่ามันเก่าแล้วหรือเปล่ามันเลยแบบเหมือนเป็นสีเงินอมเหลืองออกมาเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าจริงๆที่ถูกต้องมันต้องมาเป็นสีเงินจริงๆไปเลยนะครับถ้าใครเคยซื้อตัว part ทาคุมิไปแล้วประกอบไปแล้วเนี่ยก็ลองมาแชร์ให้ผมฟังหน่อยละกันว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้เหมือนกันหรือมันเป็นสีเงินจริงๆนะครับแต่ถ้าเทียบของทาง Bandai Bandai เขาก็จะมาแบบเรียบๆเนี่ยเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะครับถ้าใครอยากจะได้ให้มันดูเป็น metallic มากขึ้นก็อาจต้องไปพ่นสีเงินเพิ่มเองนะอันนี้ก็จะเป็นความต่างในเรื่องของตัว พวกท่อหรือพวกปลาย booster ต่างๆนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าอันนี้จะดูสวยมากกว่าแผงชุดสุดท้ายแล้วกันที่อยากให้ดูนะครับก็คือจะเป็นพวกแผงชุบทองต่างๆนะครับซึ่งถ้ามันเป็นของ
ตัวชุดครับ
Bandai แบบเดิมๆเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงข้อมือนะครับที่เราจะเห็นได้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราจะต้องติด decal หรือมีการแยกชั้นเองนะครับหรือว่าเราต้องไปทำเป็น reverse wash เองแต่ว่านี่มันจะเป็นแผงสีทองมาให้เลยซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่ต่อดิบมากๆนะครับที่ทำให้ตัวหุ่นมันดูสวยมากขึ้นนะครับซึ่งสีทองที่เขาทำออกมาเนี่ยผมถือว่ามันไม่ได้เลวร้ายนะถือว่าเป็นทองที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนี่เห็นไหม ก็สะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคใช้ได้อยู่ก็ทำให้หุ่นของเพื่อนดูมีความสวยขึ้นละกันเพราะว่าถ้าเราจะไปเหมือนไปชุบทองแบบนี้มันค่อนข้างที่จะทำยากพอสมควรนะครับที่จะต้องทำหลายๆ layer อ่ะอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นนี่ก็จะเป็นตัวแผงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแผง F เนี่ยเขาจะอืมอลามมากนี่นะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยจะเป็นพวกชิ้นส่วนของช่วงหน้าอกนะครับที่เขาทำออกมาเป็นสีทองชุบทองแยกออกมาแบบนี้ให้เลยนะครับส่วนโล่เองก็เหมือนกันนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบทองเป็นประกายแบบนี้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับสำหรับตัวแผงชุบทองพวกนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีบางจุดละกันที่มันอาจจะดูลอกๆไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้เป็นตัวชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับตัวแผงที่เราจะใช้จริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวอย่างแผงคู่มือหน้ากล่องต่างๆหรือตัว decal นะครับสำหรับตัว part เสริม Takumi Studio นะครับก่อนจะไปก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เลยเดี๋ยวจะไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มของตัว Mastergrade Sinanju ver ova บวกกับตัว part เสริม Takumi Studio ชุดนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับ bye bye ครับ